กราบสบายดีสุผู้สุคนสุหม่องสุบ่อนเด้อพี่น้องป้องปายเนาะ บ่ว่าอยู่ทางประเทศไทยแล้วก็ทางประเทศลาวบ้านเฮาเนาะ จะได้กลับมาแซ่บๆนำบ่าวอุดรเนาะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง มื้อนี้ก็ตำกุ้งลวกเนาะ ใส่ตอนเนาะ มื้อนี้ซื้อคิดอยากนะ ว่าแล้วก็คิดอยากก็เลยซื้อมาตำลวก แล้วก็มีเล็บมือนางแหน่เนาะ มา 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 นี่แซ่บๆเลย นำบ่าวอุดรเนาะ มาพี่น้องมา
เห็นดู ตัวเห็น เห็นดู
แซ่บๆเลยพี่น้อง ซดน้ำก็จะบาด นัว ซดน้ำปลาแดกพี่น้อง ปลาแดกเขานี่สุดยอด ขอนี่ สุดยอดแล้วพี่น้อง สุดยอดแล้วพี่น้อง หน่อไม้ต้มจังหน่อย แล้วก็ที่เอาไปชุบนะพี่น้อง มื้อนี้ก็ไปเฮ็ดงานมาพี่น้อง เงียบหลาย
อร่อยอยู่
อร่อย มันแซ่บ มัน
มันไม่ได้ อร่อย
แซ่บ
มาพริกเขา
อะไรก็ เจ็บแข้ว ปวดแข้ว น้ำมันนัวนัว หอมบัวใหญ่ โอ้สุดยอดเลยพี่น้อง สุดยอดเลยจ้า แซ่บอีหลีเด้อ อร่อยจริงๆครับ รู้ว่ามันแซ่บหม้องใดเนาะ จะเอาอันนี้มาใส่ไง น้ำเชื่อม น้ำบกเลยพี่น้อง สด2 บาทหนึ่ง3 บาทหมดเลย นั่นมันละ โอ้ยเสียดายเด้ มื้ออื่นก็หยุดงานตามเคยพี่น้อง แซ่บแบบนัวๆพี่น้องเอ้ย ซื้อกุ้งมา200กว่าบาท โอ้โห น้ำมันนัวเดียว แน่นผักเด้อพี่น้องเด้อ นั่นแหละ ฝากกดไลค์กดแชร์เลยเด้อพี่น้องเด้อ ฝากติดตามน้ำแน่ ก็สิพยายามตอบคอมเมนต์พี่น้องก็สิพยายามไปหา บอกจากนอกนะ
อร่อย
ตำสายบัว เหมือนกับยุดตามเคยซักผ้ามือ จะได้ก็อย่าลืมรักษาสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนี้ก็ช่วงโควิดระบาด
เชื่อดูสิล่ะ
ซื้อมา208 บาท
อร่อย
เอาโลตัส เดี๋ยวนี้โลตงโลตัส โลตัสน้อยโลตัสใหญ่ มีทุกอย่างของเมืองพี่น้องครับ อยากส่งมาให้กินอยู่เห็ดปวก ส่งมาแต่ลาวพุ่นนะ เอื้อย แล้วก็โทรมาหลิ้นนำเพิ่นเด้อ เดี๋ยวว่ากินบ่เห็ดปวกว่าซั่น ว้ายว่ะอยากแล้วเนาะ แล้วทางนี้ ก็เลยว่า โอ้ ปาดให้กินในตัวว่ะ กุ้งกับพอดีคำนะพี่น้อง กำลังดี มื้อนี้เงียบมิดชีดีพี่น้อง บ่มีไผอยู่ข้างล่าง ช่วงนี้โควิด พี่น้องได้ยินเสียงวูๆอาจจะเป็นเสียงพัดลมนะพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยนำหลายๆ เอาคลิปนี้ก็สิปิดมาเพียงเท่านี้นะพี่น้องเนาะก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะ ขอขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งคลิป บ่าวอุดรฝั่งลาวเนาะ จะได้ก็ขอขอบคุณ ลุงป้าอาวอา เนาะสุผู้สุคนนั่นแหละที่เข้ามารับชม คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็จะปิดไว้เพียงเท่านี้เนาะบ๊ายบาย